สวัสดีครับคุณแม่หนูเหลืองสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่หนูเหลืองสวัสดี
สวัสดีค่ะ
คุณแม่หนู
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหลืองครับ เว้าสู่ฟังหนะครับเป็นแนวใดครับเรื่องเล่าวครับ
เรื่องเล่ากับคุณพ่อวิมลแก้วค่ำ
ครับ
เพิ่นตาย
ครับผม
เพิ่นอยู่บ้านเลขที่64จ้ะ
เพิ่นตาย
จ้ะ บ้านนี้เพิ่นก็เลยมาเข้าฝัน
ครับ
มาบอกเลข
มาบอกเลขแม่
เพิ่น จ้ะ
มาแนวใดครับนี่
มาเพิ่นก็มาแบบมาฝันอยู่นี่มาเข้าฝันมาเพิ่นก็มาบอกเลข
เพิ่นมาบอกเลขเลย
จ้าเพิ่นก็ว่าให้ซื้อเอาแน่บ้านเลขที่เจ้าของกับเพิ่นว่าจังซี่บ้านเลขที่มัน64
บ้านเลขที่หยังก่อนครับ
64
บ้านเลขที่ 64ครับผม
เออจ้า บ้านนี้บ้านเราตายมือตายกับมือเกิดแล้วน่ะมันมือเดียวกัน
วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่29จ้า
วันที่29
จ้า นี่ก็ถืออีกได เออบ้านเลขที่ก็ออก เออมางวดสองนี่เพิ่นก็มาบอกอีกเพิ่นมา มือเอาออกน่ะเพิ่นมามือตายกับมือเกิด
กับบ้านเลขที่
ก็มาออก กับบ้าน มือตายมือเกิดก็ถือบ้านเลขที่ก็ถือจ้า
พร้อมกัน
ในเดือนเดียวกันเลยจ้าสองเทือนนั่น
นี่ก็มาบอกอีกนี่
จ้ามาบอกอีก
ห่วย29บ่ครับบ้านเลขที่
แมน29
บ้านเลขที่64ค่ะจะ
บ้านเลขที่เราต้อง64อายุเรา63
อายุ63วันเกิด 29
จ้า จ้าตายก็29
ครับ
เพราะยายนี่เราถือเบิดบ้านเลยเบิดบ้านเลย
บ่ครับ ครับผม
ต้นนี้เว้าเรื่องจริงเลยตายนี่แล้วมือเราตายน่ะถือเบิดบ้านแม่คงแม่ขั้วถือเบิดเลย
ครับผม
เขามาเหตุบุญนำเล่าเลยเขาถือผู้ละหลายแห่ง
โอ้ครับผม
โอ้มื้อเพิ่นตายวันที่29
แมน
ค่ะ
ตอนที่เราตายใหม่ๆน่ะเนาะ
ค่ะ
เราตายใหม่ๆเราตายวัดอันนั้นวัดเดือนอันนั้นปีแล้วน่ะเรา63ปีแม่นบ่บ้านเลขที่เรา64
ค่ะ ค่ะ
ครับ
บ้านนี้มันก็เลยมาตรงกันนะเลขงวดหนึ่งมาออกมันก็มาออกของเราพอดี
อืม
บ้านโตมือตายมือเกิดนี่ก็อีกรอบสองก็มาถืออีกตรงแล้วก็มาเข้าฝันรุ่นนี่
มาเข้าฝันอีกนี่รอบนี้อีก
รอบนี้อีก
วันเกิด29
แมน
วันตายก็29
แมน
ครับ เพิ่นมาบอกเลขสามตัวบ่คุณแม่
เพิ่นบอกเลขสามตัวนั่นเพิ่นบอกเลข ที่หยัง64 642เพิ่นว่าเออ
642
บ้านแต่ว่าตู้ข่อยบ่ซื้อตรงใด
ครับ
เพราะว่าผีนี่มันบอกหนนะ
ครับ
คนนี่มันบอกขึ้นตู้ข่อยสิซื้อลดลงไปอีกอาจจะลดลงไปอีกกว่านั้น
ที่ โอ้ต้องลดแต้มลง
แม่นเพราะว่าอันนั้นผีบอก
64
หนคนบอกขึ้นเพิ่นว่า
ต้องลดเนาะ
แม่นต้องลด
เอา 5 เอา542ก็ได้บ่
แม่นแล้วแต่เจ้าสิลดตัวใด
โอ้ลดตัวใดก็ได้
ค่ะ
เออ
แล้วแต่จะลดแต้ม
ลดตัวหน้าก็ได้ตัวหลังก็ได้
แม่นมันบ่ตรงมันบ่ตรงคือคนบอกใด
อืม บ่ครับ
แม่น
โอ้
ผีนี่บอกบ่ตรงคันคนบอกนี่ คันคนบอกนี่ตรงปี
ตรง ครับ
ค่ะ
แต่
ทุเทือเลย
ครับ
แต่ถือตอนที่ศพเรายังคาเฮือนอยู่นั่นถือคักๆนั่นคือ29แม่น
แม่นๆ 29บาดนี้ก็มาเข้าฝันอีกว่า29
รอบสองก็บอกอีกเออ
รอบนี้ก็29 แล้วก็642
แม่น แม่น
อืมครับแม่หนูเหลืองของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะเอาขอให้ถูกจนชาวบ้านซาอีกเนาะครับคุณแม่เนาะ
จ้า
พอสิได้ทำบุญนำกันครับ
จ้าสิได้ทำบุญรอบสองตีคันถืองวด
พอสิ ครับพอสิได้ทำบุญหยาดน้ำให้เพิ่นเนาะครับ
แต่ว่าเราเว้านี่เราเว้าขวัญจ้ามใดนี่ไทบ้านมาถามนี่ถือกันเบิดบ้านอีหลีเด้อ
ครับอันนี้บอกชาวบ้านแล้วบ่ครับนี่
บอกแล้วพี่น้องเด้อบ้านนี่บอกเบิดเลย
โอ้ครับผม
บอกเบิดทุกคนเลย
ครับ ขอบคุณคุณแม่ได้หลาย
เรา เราบอกเลขแม่นแม่นเพราะอย่างนี้แล้วมากเลข
โอ้มักเลข
เออมือตายเล่านั่นเอาตั้งแต่สลากได้วานเฮ็ดมันก็รับคือให้เรา
บ่
เรา
โอ
สลากกินแบ่ง
ซื้อเลข
้ค่ะ
รัฐบาลนี่ล่ะเนาะ
มักเลข
แม่น แม่นเรามากเลขเพราะไง
ครับผม
ค่ะ
นี่
ครับผม
ค่ะ
อย่างมึงหมดบ่ได้ซื้อน่ะ 1,500ลอตเตอรี่ได้
ครับ ป๊าดโธ่
ค่ะ
อืมเอาครับผมขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนาะครับคุณแม่เนาะ
สาธุ
สาธุขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณค่ะคุณแม่
สาธุจ้าค่ะขอบคุณ
แม่ลูกเหลืองสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณจ้า
ครับผมเนาะ
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณแม่หนูเหลืองค่ะท่านผู้ชม642 642ค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อน่ะเกิดวันที่29เนาะค่ะเนาะอายุ63ปีบ้านเลขที่6464ค่ะท่านผู้ชมคุณพ่อมาบอกเลขน่ะบอก642ค่ะท่านผู้ชมก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะคุณแม่ว่าเนาะ ผีบอกหนคนบอกขึ้นค่ะท่านผู้ชมก็ซื้อลงแน่ค่ะท่านผู้ชม642หรือ641หรือ542ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้มิโชคมิลาภกับคุณแม่หนูเหลืองเนาะคะเนาะประจำงวดวันที่30ธันวาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมี3ดาวกัสิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชมทองมี3ดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะรับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมละทงกันเลยค่ะ
เบาแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ